ล็อก stopper กับไม่ล็อก stopper โอ้โหตัวนี้มีไซส์หน่อยมั้งเนี่ย ตัวนี้มีไซส์มั้งเนี่ยดีทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ ตัวดีด้วยตัวนี้โอ้โหโดนเลยนะ สวัสดีเพื่อนๆสาย street ปลาคลองทุกท่าน เช้านี้หลังจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาฟื้นแล้วนะครับ ฉีดเมื่อวันซืนอาการเบื้องต้นนะครับเผื่อคนที่แบบยังลังเลหรือกลัวอยู่นะหัวค่ำหัวค่ำนะ เริ่มปวดหัวนะปวดหัวแล้วก็รุมๆนะครับเหมือนมีไข้เล็กน้อยเหมือนแบบไปออกกำลังกายมาแล้วมันปวดปวดอ่ะอืมมันจะมึนมาถึงอีกวันหนึ่งเลยเมื่อคืนก็เริ่มดีขึ้นไม่ได้ออกมานานนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเช้านี้ตอนนี้หกโมงครึ่งได้ นะครับเดี๋ยวจะตกสักสองชั่วโมงฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งอ่ะก็ยังไม่ได้ผูกอะไรเลย ก็ออกมาดูก่อนเนาะว่าชายคลองนี่สมควรจะเป็นกบหรือเป็น หรือเป็น เหยื่อยางอีโต้เลยนะครับสำหรับนานาที่ถามนะครับว่า บางล็อก stopper กับไม่ล็อก stopper นะครับ มัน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 แตกต่างกันยังไงนะมีผลดีผล ไม่ดียังไงทำไมเห็นบางล็อก stopper อ่ะนะครับสำหรับคำถามนี้ นะผมก็จะตอบเลยว่าผมล็อก stopper นะครับถ้าว่า ถ้าว่ามีนะ อืมถ้าว่าหมดผมก็ไม่ล็อกนะครับแต่ถ้ามีนี่ล็อกแน่นอน นะครับแล้วมันดียังไงครับนะนี่ใส่ stopper เข้าไป นะครับแล้วตามด้วยตะกั่วทองเหลืองนะครับสองกรัมตามด้วยตะเบ็ดเบอร์หนึ่ง นะครับเบอร์หนึ่งและแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วแต่กำลังทรัพย์ผูกยังไงนะครับเงื่อนแบบมีห่วงอย่างนี้นะครับย้อนดูได้นะในช่องนะครับมีทำลงไว้ให้แล้ว ถ้าเราล็อก stopper นะครับตะกั่วมันไม่วิ่งมันจะวิ่ง <coughs> นะ เวลาใส่ stopper นะครับมันก็จะลงไปล็อกที่ที่ตะกั่วทองเหลืองแบบนี้นะอ่ะฟังเลยนะสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่สงสัยว่าจะล็อกทำไมล็อก stopper อย่างนี้ใส่หัว jig ไม่ดีกว่าเหรอครับบัง มันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม มันเป็นสายตรง นะครับการหลบสวะได้ดีกว่า นะครับถ้าไปเกี่ยวข้างบนเนี่ยมันมันไปติดสวะตรงตรงข้อนั่นแหละ ถ้าตะเบ็ดอาจจะไม่ใช่เป็นตะเบ็ดเท็กซัสอาจจะฝังไม่ได้นะเป็นตะเบ็ดโผล่มาเลยอย่างนั้นนะครับที่เป็นหัว jig อ่ะ อ่าอันนี้จบไปนะครับข้อที่สองก็คือถ้าตีลงไปตามร่องนะ ปึ้งแต่ตะกั่วมันพาดอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้นะ เพราะว่า street คลองนะครับหรือ street ที่เป็นหมาย street นะครับมันค่อนข้างจะรกมันตีลงไปปั้งเนี่ยมันไปไปคล้องอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ตะกั่วอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเหยื่ออยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยพอเราลากป้าปลากัดแม่งอ่าไปแล้วทีนี้ เห็นไหมไปแล้วตะกั่ว ตะกั่วอยู่ฝั่งนี้นะเอาเหยื่อเหยื่อปลาไปนี่แล้วเอาลากไปพันแล้วเอาปล่อยทรง พลาวัดปังสุดท้ายนี่แหละไอ้ไอ้พวกเนี้ยพันกันอยู่นะครับเนี่ยตะกั่วเนี่ยพันอยู่ เห็นไหมอันนี้คือถ้าว่าเราไม่ล็อก stopper นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเราล็อกนะครับพลาเหยื่อมันไปไหนอ่ะมันมันอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ยตกล่องมันก็ตกด้วยกันติดก็ติดด้วยกัน อ่าประมาณนี้นะครับข้อแตกต่างนะสำหรับการล็อก stopper ไม่ล็อก stopper อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าว่าเราล็อกนะครับถ้าเราจะตีท่า ตีท่าต่างๆนะครับของของท่า street อ่ะของท่าพิเศษนะครับ มันจะตีได้ง่ายกว่า นะตีได้ง่ายกว่ายังไงครับบัง อ่าถ้าเราตีปกตินะครับตี sight cast อย่างเงี้ยก็คือ ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องล็อกก็ได้ อ่ะไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ ถ้าตีท่า flip อ่าอย่างเงี้ยปึ้ง อ่าอันนี้ก็มีผลนิดๆนะครับถ้าว่าไม่ล็อกนะ อ่า <coughs> ถ้าตีท่า pitching อ่าอันนี้ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่าท่าที่เราตีอ่ะมันมันมันตะกั่วมันนำนะครับ ตะกั่วมันนำหรือหรือมันดันเหยื่อไป นะถ้ามันดันเหยื่อไปตะกั่วมันจะไม่ขึ้นมางี้นะครับมันก็จะไม่เสียเสีย มันก็จะไม่เสียเนี่ยเสียสรีระของของ ของน้ำหนักเหยื่อ นะครับอ่าแต่ว่าท่า roll เนี่ยบางทีท่า roll เวลา roll ไปเงี้ยปัง นะครับตะกั่วมันวิ่งขึ้นมาข้างบน <coughs> นะตะกั่วมันวิ่งขึ้นมาเงี้ย อ่ามันทำให้แบบเสียทรงอ่าประมาณนั้นไม่ล็อกได้ไหมใช้ได้ตกได้นะครับแต่ว่าถ้าจะตี ท่าแปลกๆครบทุกท่านะครับเพื่อความคล่องตัวนะครับล็อกจะ จะจะดีกว่า นะครับแต่ถ้าเราตีท่าไม่ได้หลากหลายอะไรมากก็คือไม่แตกต่างนะ ล็อกหรือไม่ล็อกนะครับแต่จะไปแตกต่างไอ้เรื่องการติด นะครับเรื่องการติดนู่นติดนี่มากกว่านะครับสำหรับหมาย street อ่ะประมาณนี้นะครับยาวแล้ว <laughs> ก็จะพยายามแทรกนะครับ พยายามแทรกสิ่งที่ ที่นึกได้นะครับและเล่าให้ฟังนะ อ่านึกได้และเล่าให้ฟังได้ประมาณนั้น นะครับจะได้ เพิ่ม นะครับจะได้เพิ่ม อ่าคนไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับคนที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะ เอาไปพิจารณานะครับปรับใช้ นะบางทีเราก็เอ้ย เรา เราเห็นเขาทำกันอย่างนั้นนะครับ เออจริงๆแล้วมันเป็นงั้นนะก็เริ่มจากหน้าบ้านเลยนะ อืมผมก็จะแนวนี้นะครับก็จะพยายามถ่ายทอด นะครับโอ้โดนเลยนะ บินไปเลยนะ โอ้ย กัดแบบไม่รู้ตัวเลยนะ โอ้โห ยับเลยกู แปะไปเรื่อยๆเลยนะ น้ำน้อยนะครับ แต่ก็ก็สวยนะ อืม น้อยแบบ น้อยแบบสวยอะ น้ำค่อนข้างดีด้วย อืม สีน้ำนะ สีน้ำค่อนข้างดี ครับนวงเท่าไหร่ครับนะ เลขสามนะ อืม เลขสามยืนพื้นนะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะ รอกตัวนี้รอกอะไรครับนะ เอาอีกแล้ว ไดว่าอัลฟาแอร์นะครับ รอบเท่าไหร่ครับนะ รอบ เจ็ดจุดสอง นะ อืม บอกแทบแทบจะละเอียดมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ข้ามนะ เออ ส่วนมากคนที่อยากรู้นะครับ ก็จะข้ามไอ้สิ่งที่อยากรู้นะครับ อืม และก็จะได้ไม่รู้นะ แล้วสุดท้ายก็ถาม นะครับ แต่คนที่อยากรู้ตรงอื่นอ่ะ อืม ก็ ก็ข้ามไอ้สิ่งที่อยากจะรู้อ่ะ อืม ไม่งงไหม <laughs> เออ ก็ยากนะ น้อยคนนะครับ ที่จะดูแบบยาวๆ ยันจบนะ อืม ถ้าว่าแบบไม่ได้เป็นสาย อ่ะ โดนแล้วนะ อื้อหือ ตัวดีด้วยตัวนี้ เห็นไหม โอ้โห คุดนี่หว่า เห็นไหม ดูไซส์นะ ไซส์เปียกๆนะครับ ตกแบบเพลินๆนะ ตะกี้มันดันไปคุดนะ เลยดูซี่ว่าตัวใหญ่นะ เออ คุดดินอ่ะ อ่ะ นี่เข้าเต็มปากเลยนะ ปล่อยเลยนะ ไซส์มันเล็กเกินนะครับ ตาบอดก็ไม่ควรปล่อยนะ ตกทำไมครับนะ นี่แหละ เรื่องของกูเนี่ย เดี๋ยวตัวออก <laughs> เออ ชอบ อืม นะคอกนะ เห็นไหม อยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ เออ นี่ผมเดินขึ้นมานะครับ แล้วเห็นไรเลยนะ เนี่ยคอกเป็นลูกไรเลยนะเนี่ย คือตีไปนี่กินแน่นอนนะ กินแน่นอนเลยนะครับ น้ำตื้นๆนะ นะ มองเห็นไหม อ่า แล้วซูมลงไปนะ นะครับ นี่อยู่ทั้งคู่เลยนะ เนี่ย เมื่อกี้ผมลองไปจากแล้วผมยืนมองอยู่นะ มองข้ามไปนะ ถึงว่าโหมันตกเส้นนี้กันว่าได้ปลาไซส์ดีไซส์ดี <laughs> เออ แล้วเดินย้อนกลับละ นะครับ ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ ตรงนี้มันสวยจริงนะครับ แต่ว่ามัน โอ้ โดนแล้วนะ ตัวเล็ก นะ <laughs> เห็นไหม เนี่ยตัวแค่นี้นะครับ ไซส์มาตรฐานนะครับ อ่ะอันนี้ไม่เข้าไม่ไม่ไม่เข้าเบ้านะครับอันนี้ปล่อย อันนี้เอาไปเจริญเติบโตได้นะครับดูไซส์ดิ นี่นะประมาณขีดหนึ่งนะ อืม เนี่ยถึงต่อไปอะโดยเลยนะ โหตัวนี้มีไซส์หน่อยมึงเนี่ย ตัวนี้มีไซส์มึงเนี่ย เฮ้ยมีไซส์มันหน่อย นี่สามขีดนะ โอ้ สามขีดกว่าเลยนะตัวเนี้ย อ่ะเจอละเจอไซส์ละ นี่สามขีดนะครับอันนี้เก็บนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับสาย street นะ ถ้าหมายประมาณนี้นะครับถ้าจาก ความยากร้อยนะครับผมให้สักประมาณสิบนะ เออ ความยากในการในในการส่งเหยื่อนะครับ อืมถ้ามีร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งคือยากสุดเลย นะครับตียากสุดเลยนะครับต้องใช้เทคนิคสูงสุดเลยนะครับ หมายแบบนี้นี่ผมให้สิบ อืม สิบนะจากร้อยนะ เออ ดูจากอะไรครับนะวัดจากอะไรครับนะยากง่ายเนี่ยวัดจากพื้นที่การตีนะ เห็นไหม สะพานนี้ก็ไม่มีราวเลยนะ ราวสะพานก็ไม่มีนะครับฝั่งนู้นก็ไม่ได้มีซอกนะครับก็คือตีแค่แปะตลิ่งนะครับและระยะนี้ก็ประมาณสักสิบกว่าเมตรนะสิบสองเมตร นะครับตีเฉียงก็สักสิบห้าเมตร นะซึ่งโอ้โหทุกอย่างคือ คือ ง่ายเลยนะครับ นะแล้วตีท่าไหนก็ได้นะครับเนี่ยตี side cast เนี่ย ตีเลียดฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร นะครับเพราะว่ามันไม่มีราวสะพานนะครับไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องอะไร นะเห็นไหม เนี่ยก็คือการ การวิเคราะห์จากจากหมายนะ การวิเคราะห์ความยากเนี่ยตีข้ามฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตีด้านล่างสบายๆนะครับไม่มีราว นะ ไม่ต้องเข้าซอกนะครับไม่มีไม่มีความยากเลยว่างั้นดีกว่า <laughs> มีแต่ว่าตีให้ทั่วแล้วกัน นะ ตีให้ทั่วหาตัวให้เจอ นะครับ ได้ตึงแน่นอนนะ ถ้าอย่างนี้คือใครก็ได้นะครับมือใหม่มือกลางๆมือเก่านะครับตกได้หมดนะ เออถ้าว่ามือ เก่าๆสายคลองเลยก็ ก็ถือว่าชิลเลยนะครับเดินตกชิลๆเอาตัวนะครับ <laughs> เดินย้อนกลับแล้วนะ แม่งล่อซื้อกูชัดๆนะ เออได้ตัวตะกี้นะโอ้โหเดินไปตั้งไกลนะคิวอาจจะแบบโอ้เป็นช่วงที่มันกัดดีแล้วเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> เปล่า <laughs> นะครับถ้าว่าคลองในเมืองตามแบบว่าในในเมืองอะข้างในข้างในนะ อันนั้นน่ะจะจะหาง่ายกว่านะ อืม ไซส์พวกสามขีดอะไรเงี้ย หาง่ายกว่านะครับ เพราะว่านักล่ามันน้อย นะครับ คนล่า นะ ถ้าชันๆแบบแบบแถวบ้านผมเนี่ย เขตสะพานสูงเนี่ย เออมันค่อนข้างจะมีนักล่าเยอะนะครับ นักล่าหลายรูปแบบนะครับ แหตะข่ายลอบ นะครับ ช็อต แทง นะครับ ครบเลยนะ ย่านนี้ <laughs> บอกเลย มันก็เลยทำให้ตัวที่มีไซส์หายากนะครับ แต่มีนะ แต่หายากนะครับ ใช้คำว่าหายาก โดนแล้วนะ อันเนี้ยตัวเล็กนะครับ นิดเดียวแหละเนี่ยเด็ก <laughs> เดี๋ยวดูนะ เนี่ยไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ที่ที่กัดตลอดนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยไซส์ขีดนะครับ กัดแบบจริงจังอ่ะ อืม เจอเป็นกัด เจอเป็นกัด อืม แต่ก็ไม่ถี่มากนะครับ นะเนี่ยมาเนี่ยนะครับ <laughs> นี่ได้หลายตัวแล้วนะ สี่ห้าตัวไปแล้วมั้ง นะครับ ก็เป็นทำนองนี้นะครับ สำหรับปลาแถวนี้นะ <coughs> จะมีไซส์กับพวกแม่คอกอ่ะ อืม ถ้าเจอคอกก็จะมีนะ สามสี่ขีดแน่นอน สังเกตดูนะ ผมไม่ส่งนะครับ ผมไม่ต้องการให้มันกลืนเข้าไปนะครับ อืม วัดแค่ว่า ผมจะตกแค่ว่าคือกัดปุ๊บ ให้โอกาสนะครับ ถ้าว่ากลืนไม่กลืน ไม่เข้าก็หลุดไปเลยนะครับ <coughs> แต่ถ้าเข้าก็เข้าแค่ แค่ไม่ถึงในคอนะ แค่แบบขอบขอบนะ เออ เพราะว่าไซส์มันประมาณอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าว่ามันเข้าไปลึกเนี่ย แล้วเราจะปล่อยมันเนี่ย ก็ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ <laughs> อาจจะแบบว่าไม่ตายก็พิการนะ <laughs> เออ ไม่เอางั้นนะ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ๆนะ มา มาถึงจุดที่เป็นไปได้นะครับ สำหรับย่านนี้นะ อืม จุด เรือพัง <laughs> นะ มีเรือพังอยู่นู้นนะ เออ เมฆมาแล้ว เมฆมาแล้ว ลมละ เออ กี้ร้อนนะ จะเพ่นอยู่แล้วกู ไม่ไหว อ่า แล้วก็มาจุดเรือพังนี้นะ อ้าวโดนเลยนะ มีไซส์ไหมโอ้โห ตัวเล็กว่ะ ฟองเล็กนะ ทำไมตัวเล็กก็บาง ฟองมันเล็กนะกัดปึ๊กฟองนิดเดียว น่าจะเป็นที่สุดท้ายของผมนะ เออตรงเนี้ยคือต้องโดนอะ ตรงนี้คือต้องโดนนะ ตามแบบทฤษฎีแล้วนะ <laughs> ตามทฤษฎีตรงนี้ต้องโดนนะ เออเพราะมันเป็นช่องสวยมาก นะครับ สวยมากๆด้วยนะตรงเนี้ย อืม เอ้ยยังไงเรียบร้อยเลยนะ <laughs> กัดเลยนะ เออนะ เออข้างรอบเลยนะเนี่ย มันมีรอบนะ กัดไม่โดนนะกัดกัดแบบกัดเหยื่อแต่ไม่ติดนะครับ ยังไม่โดนตานะ อาจจะซ้ำนะ ยังไงกล้องเห็นเปล่ารู้นะ น้ำม้วนเลยนะ อาจจะซ้ำนะเพราะว่ามันไม่ไม่โดนตะเบ็ดนะ กัดเหยื่อไปอย่างเดียว วิ่งเข้ารอบเลยมั้ง <laughs> กี้แม่งลากเลยนะลากวิ่งเข้ารอบเลยมั้ง อืมปลาเข้ารอบ ครับสำหรับวันนี้นะชิวๆนะครับไล่ไข้วัคซีนแอสตราเซเนกาดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ